สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะคะ ยังอยู่ในออสโลค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 9 โมงเช้าแล้ว เราออกจากที่พักกำลังจะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ดูซิวันนี้จะพาไปเที่ยวไหน รถไฟจอดป้ายแล้ว เราอยู่ห่างจากตัวเมืองใจกลางเมืองมาไม่มากนะคะ แต่ว่าแถวเนี้ยบรรยากาศดูแล้วเหมือนต่างจังหวัดเลย มีต้นหมากรากไม้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อรถไฟใจกลางเมือง ไปเที่ยวดูสกีจัมป์นะคะ นี่ค่ะรถไฟของ Norway เขาหน้าตาเป็นเงี้ยค่ะ เส้นทางรถไฟนี่ก็พาขึ้นเขามานะคะ ก็สกีจัมป์แน่นอนว่ามันต้องอยู่บนเนินเขาสูงๆ นี่ก็ดูวิวไปว่าระหว่างทางเนี่ยวิวเขาเป็นยังไงนะคะ
Ådalen.
เดี๋ยวดูวิวรถไฟนิดนึง คือรถก็ค่อนข้างกว้างอะค่ะ นั่งสบาย
Dørene lukkes.
รถไฟขบวนนี้เนี่ยพอออกจากเมืองนะคะ แทนที่นานๆจะจอดสักทีกลายเป็นว่าจอดถี่เลย เนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรก็จอดทีนึง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแถวนี้เป็นชุมชนก็คนไม่มีรถเดินทางลำบาก รถไฟก็เลยต้องจอดรับไปทั่ว มีรถไฟสวนมาอีกฝั่ง เป็นทางโค้งขึ้นเขาอะค่ะ ขึ้นรถไฟมาเที่ยวซะจนสุดสาย ปรากฏว่าเลยป้ายที่เราจะลงไปสกีจัมป์อะค่ะ ก็ต้องนั่งรถกลับลงไป อยู่บนนี้บนเขาสูงปรี๊ดเลย มองลงไปเห็นอ่าวฟยอร์ด โอ้โห สวยเลยล่ะค่ะ คือเป็นการลงทุนมาเที่ยวภูเขา โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแพงๆนะคะ ตรงนี้ค่ะก็คือสถานีที่มาสุดสายรถไฟสายหนึ่งค่ะ เขาก็มีที่รออะไรเป็นเรื่องเป็นราวดีนะคะ แต่หน้าหนาวนี่อาจจะเย็นสักหน่อยนึง ลมโกรก ลงรถไฟมาก่อนจะเดินต่อไปเที่ยวนะคะ เห็นตรงนี้วิวดี เลยขอถ่ายรูปเก็บมาให้ดูก่อน ค่ารถไฟหลักร้อยวิวหลักล้านนะคะ สวยจัง นี่ค่ะ ลานสกี Holmenkollen ที่เรามาดู อันนี้ก็คือเป็นลานสกีจัมป์นะคะ จากยอดสูงๆนั่นแหละค่ะ ก็วัดความสูงลงมานี่ก็ได้ 114 เมตรด้วยกัน ก็ Norway เคยเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวมา2ครั้ง คือในพ.ศ. 1958 กับ 1994 ฉะนั้นก็ลานสกีนี้ก็ได้ใช้แข่งขันในทั้งสองครั้งค่ะ ก็การแข่งสกีจัมป์นี่ก็คือจะโดดเอาระยะไกล ใครโดดลงมาได้ระยะไกลที่สุดก็คนนั้นก็ได้ที่1ไป ทีนี้มันก็ต้องทดสอบความกล้านะคะ ก็กระโดดจากระยะ100เมตรนี่มันก็ไม่ใช่เตี้ยๆนะเนี่ย แล้วเนี่ยลงมาตามเนี่ยค่ะ แต่นี่คือเป็นสกีที่ต้องเล่นฤดูหนาวนะคะ ก็ต้องรอมีหิมะก่อนนะแล้วถึงจะเล่น แล้วเนี่ยก็โดดลงมาเนี่ยตามเนี้ย แล้วก็มีท่านผู้ชมก็จะคอยดูอยู่ตามอัฒจันทร์เนี่ยค่ะ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีสนามกีฬาในร่มสำหรับกีฬาฤดูหนาวอีกหลายอย่างนะคะ เคยดูถ่ายทอดแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะ บอกคนที่เขากระโดดลงมาเนี่ย เขาวัดระยะได้นี่ถึง100เมตรเลย ดังนั้นก็แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นลานที่ยาวทีเดียวนะ เสียวไส้ดีเหมือนกันนะคะ จากความสูงลงมาวูดเนี่ย
ข้างบนเล่นในนั้นได้ zipline
โอ้ เนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ย มีอุปกรณ์ด้วย มีสายลอกนะคะ เอาไว้เล่นซิปไลน์จากด้านบนของหอกระโดดเนี่ย ลงมาข้างล่าง น่าสนุกดีเหมือนกัน แต่ถ้าจะขึ้นไปดูข้างบนก็ได้นะคะ ก็ต้องเสียค่าลิฟต์ขึ้นไปค่ะ พามาดูความชันของหอโดดสกีนะคะ จากตรงนั้นน่ะ ทีแรกเรามองไกลๆ เราก็ไม่คิดว่าไอ้ทางลาดลงมาเนี่ยมันจะยาวขนาดนี้ เนี่ยโดดเสร็จแล้วเนี่ยมีทางให้ลงมาตั้งไกลเลยค่ะ เนี่ยรับรองได้ว่าไม่ไหลตกออกข้างทางนะคะ นะนอกจากว่าจะเป็นดิ่งโค้งลงมาแล้ว ก็ยังลาดสูงขึ้นไปทางนี้อีก แล้วนี่ก็ อัฒจันทร์ก็มีคนใช้เป็นที่ออกกำลังด้วย คือวิ่งขึ้นวิ่งลงทางชันนี่ระวังหัวเข่าสึกนะ โอ้เห็นแล้วเสียวไส้แทนจริงๆนะเนี่ย คือใครที่ไม่ชอบความสูงคงไม่อยากจะมาเล่นสกีจัมป์แน่นอน พามาดูอีกมุมของสกีจัมป์ ตอนนี้ ไอ้ตรงลานตรงกลางเนี่ยเขาขึง ตะข่ายเอาไว้ก็น่าจะป้องกันไม่ให้ หิน ที่เป็นร่วนๆนะคะร่วงลงมา เห็นว่ามันจะเป็น โค้งเป็นเหมือนตกท้องช้างแบบนั้นเลย คือรับรองได้ว่านักสกีเหินลงมาเนี่ย ถ้าคุณไม่ เบี้ยวออกนอกเส้นทางนะ คุณก็ไม่มีทางหลุดออกไปแน่นอน โดดลงมาตรงๆยังไงก็อยู่ในร่องเนี่ย เดินขึ้นเขาตอนมีหิมะมันก็ชันเกินไปนะคะ ตรงนี้เลยมี สกีลิฟต์ให้บริการ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ปิดเป็นธรรมดา เรามาดู สกีจัมป์จากอีกมุมหนึ่ง ขึ้นมาอยู่บนเขาเนี่ยดู ใหญ่จริงๆนะเนี่ย สกีจัมป์อันนี้ แล้วตรงลานข้างล่าง ไม่ทราบจะมองเห็นหรือเปล่านะ ก็จะมีคนเล่นสกีล้ออยู่ แถวนี้คือเป็นลานสำหรับสกีล้อโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ มีเขียนป้ายเตือนไว้ว่า คนเดินเนี่ยให้เดินริม นอกทางนอกเส้นทาง เพราะว่าพวกสกีล้อเนี่ยเขาไม่มีเบรกเขาหยุดไม่ได้ เราต้องเป็นฝ่ายระวังเขาค่ะ ตอนบรรยากาศเช้าๆเนี่ยอากาศดีจังเลย วันนี้เย็นนิดหน่อยค่ะ ก็เย็นกว่าเมื่อวานและเย็นกว่าตอนอยู่ในเมือง บนเนินเขาตรงนี้มีรูปปั้นโทรลค่ะ โทรลนี่ก็คือเป็นยักษ์ในเทพนิยายของทางสแกนดิเนเวียนะคะ ก็ให้ดูว่าเทียบกับคนแล้ว ขนาดเท่าไหร่ เป็นรูปปั้นใหญ่เลยเนี่ย คือทีแรกดูถ้าไม่บอกว่าเป็นโทรลก็จะคิดว่าเป็นหนึ่งในคนแคระทั้ง7นะคะ มีหนวดมีเขาจมูกโตๆเหมือนกันเลย ก็จะเห็น เหล่านักสกีล้ออยู่ด้านล่างนะคะ คือก็เป็น เครื่องเล่นสำหรับ ช่วงที่ไม่มีหิมะ คือเขาก็จะได้ สามารถเล่นได้ ถ้าเผื่อว่าเป็นหน้าหนาวนี่ก็จะใช้สกีที่ยาวกว่านี้ค่ะ มุมนี้มองออกไปเห็นอ่าวฟยอร์ดของออสโลค่ะ แล้วก็มองเห็นเมืองที่อยู่ด้านล่างด้วย คือบนเขาเนี่ยอากาศดีนะเงียบสงบ แต่ถ้าว่าไม่มีรถยนต์ส่วนตัวนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะจะไปไหนมาไหนทีนึง ผ่านไปอีกคนนึงนะคะ นักสกีล้อ ความเร็วนี่ได้ระดับเลย คืออย่างเข้าใจแล้วว่าทำไมเราจะต้องหลบเขาไม่ใช่เขาหลบเรา เพราะว่าเขาหยุดไม่อยู่จริงๆนะคะ ลงเขาอย่างเงี้ย ตรงนี้วิวสวยค่ะ เราก็ต้องมาซะหน่อย นี่เราจะมองเห็นทะเล มองเห็นอ่าวฟยอร์ดแบบพาโนรามาค่ะ ชมวิวทะเลนะคะ ก็เป็นอ่าวฟยอร์ด คือเข้าใจผิดมาตลอดนะ นึกว่าฟยอร์ดจะต้องเป็นอ่าวที่ติดกับหน้าผาสูงชัน แต่แถวนี้มันไม่ใช่ แต่เขาก็เรียกอย่างนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นคำศัพท์ของนอร์เวย์มั้ง สายแล้วก็เริ่มมีคนมาเที่ยวกันเยอะขึ้นค่ะ ดูวิวรอบๆ ข้างหลังนี่เป็นภัตตาคารค่ะ ดูวิวออสโลจากมุมสูงต่ออีกหน่อยค่ะ มาไม่ยาก แต่ต้องนั่งรถนานหน่อย เพราะว่าออกมาจากเมืองเนี่ยมันเป็นภูเขาใช่ไหมคะ ขึ้นมาแถวนี้ เขาก็จะรถไฟจะค่อยๆไต่ขึ้นมา ก็มาได้ช้าหน่อย แต่พูดถึงไกลไหม ไม่ไกลค่ะจากตัวเมือง ติดกับสถานีเลยค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์พวกนี้ ตึกก็เล็กๆ น่ารักน่ารัก เห็นสวยดีเลยถ่ายมาให้ดู อันนี้ก็รอรถไฟก็คือสถานีนี้มีอยู่สายเดียวนี่แหละ อีก5นาทีมาค่ะ น่าจะเที่ยวหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ห่างกันแต่ละเที่ยวคือถ้าพลาดเที่ยวหนึ่งก็นั่งรอกันอืดเลย อันนี้ก็เป็นรถไฟขาขึ้นเขานะคะ ยังไปต่ออีกประมาณสัก4สถานีถึงจะถึงสุดปลายทางเขาค่ะ แล้วก็จะเป็นรถไฟคันเดียวกันเนี่ยที่จะลงมาในอีกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ รถไฟของเรามาแล้วล่ะค่ะ ตรงเวลาเป๊ะ
At det skulle være det ferdige showet.
บ้าน ริมทางรถไฟนะคะก็
Det var en kompis av meg som hadde en ekstra billett.
สวยน่า รักดี อันนี้ก็ เป็นรางรถไฟ
Rett før showet starta, så sa han at han hadde en ekstra billett som han kasta med på sparkesykkel fra Sinsen ned til Cosmopolitan.
ลงเขา
Ikke veldig lang tur.
ค่ะก็เนี่ยรถไฟก็ลงเขาลงมาเรื่อยๆนะคะ
Ja. De solgte fire
เนี่ยมองเห็นสถานีอยู่ข้างหน้าแล้ว เริ่มต้นท่องเที่ยวภาคบ่ายนะคะ เราก็มากันที่ป้อมปราการอาเคอร์ชุสค่ะ ที่นี่เป็นทั้งป้อมปราการแล้วก็เป็นทั้งที่ประทับของกษัตริย์ สร้างตั้งแต่ปี 1299 อายุก็ 700 กว่าปีแล้วนะคะ บอกที่นี่เคยใช้เป็นทั้งพระราชวัง เป็นคลังแสง แล้วก็เป็นคุก เป็นแม้กระทั่งที่ประหารชีวิตค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าในป้อมปราการนี้มีอะไรบ้าง ก็ปัจจุบันนี้ป้อมปราการอาเคอร์ชุสก็ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์กองทัพนอร์เวย์ค่ะ ก็มีบางส่วนที่เขาไม่ให้เข้า ถ้าเราดูอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็ดูชมได้ฟรี แต่ถ้าไปชมนิทรรศการภายในอาคารนี่ก็คือเสียตังค์นะคะ มาแถวนี้นี่ได้เห็นวิวสวยๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะเรือดูเรือสำราญแล้วก็เรือข้ามฟากที่จอดเทียบท่าค่ะ ถัดออกไปนี่เป็นอ่าวนะคะ อ่าวของออสโล แล้วทางนั้นก็เป็นเมือง คือเราอยู่บนเนินเราก็มองเห็นพื้นที่ด้านล่างค่ะ ตอนนี้เราออกมายืนตรงริมกำแพงของป้อมปราการนะคะ ก็จะเห็นอ่าวจอดเรือก็มีเรือเยอะแยะเลย มองออกไปทางนี้ก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์เมื่อวานนี้ที่ไปดูไปเอาอะไรท็อปเฟอร์รี่นะคะและทางนั้นที่เห็นเรือวิ่งออกไปลำใหญ่ๆนั่นก็เป็นเรือข้ามฟากข้ามเกาะนะคะในนี้ก็มีในอ่าวนี้ก็มีเรือแล่นเยอะเลย ตั้งแต่เรือใบเรือสปีดโบ๊ทนะคะนะแล้วข้างล่างก็เป็นร้านอาหารค่ะ นั่งกินกันกลางแสงแดดเลยนะเนี่ย อาคารในป้อมปราการนี่ก็จะมีหลายหลังนะคะ ก็บางหลังก็เป็น ที่ประทับของกษัตริย์ แล้วก็เป็นที่ทำการของทหาร อยู่บนเนินนี่ทางก็จะลาดชัน เดินต้องระวังมากๆเลยค่ะ ป้อมปราการตรงนี้เป็นป้อมปราการป้องกันเมืองนะคะ ดังนั้นก็จะ มี ความแข็งแรง มีกำแพงหลายชั้น แล้วก็เนี่ยมีปืนใหญ่ ตั้งเรียงรายเป็นแถวเลย นะคะ ทั้งรอบกำแพงเนี่ย ศัตรูมานี่ก็มีปืนใหญ่ไว้ต้อนรับเลยเนี่ย แล้วเราก็อยู่บนนี้ค่ะ เป็นชัยภูมิที่ดี มองเห็นอ่าวไปได้ไกลเลย มองแล้วก็รู้ว่า ศัตรูมาทางทิศไหน ก็ หันมาให้ชม ด้านในนะลานด้านในของป้อมนะก็ คนละบรรยากาศเลย อันนั้นเมื่อกี้พร้อมรบ อันนี้พร้อมพักค่ะ เงียบสงบดี มีต้นไม้ใหญ่ๆ ร่มเย็น เรามาถึงถนนดัมสเตรเดตค่ะ ก็เป็นถนนที่ว่ามีบ้านเก่าแก่ สไตล์นอร์เวย์แท้ๆเนี่ย อยู่ริมถนน ริมทาง ถนนเส้นนี้ ความยาวประมาณ 160 เมตรค่ะ ปูด้วยหิน ก็ นะคะ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆ ทาสีสวยๆ ก็บ้านเหล่านี้นี่ก็สร้าง <laughs> ช่วง ปลายศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 ค่ะ น่ารักนะคะบ้านแถวนี้ สีสวยๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้อยู่ด้านล่างของเนินตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ก็ยังมีบ้าน หลังน่ารักน่ารักให้ดูอีก เขาบอกบางหลังเปิดให้เข้าชมด้วยค่ะ แต่เราก็ไม่ทราบว่าหลังไหน คงไม่ไปกวนเขาดีกว่า พามาชมบ้าน พักแห่งสุดท้ายของหลายๆคนนะคะ ชีวิตเริ่มต้นแล้วก็จบลงที่นี่ ก็มี หลายหลุมๆนะ คือมาตอนกลางวันก็โอเคอยู่ค่ะ ในนี้ก็บอกว่ามี หลุมฝังศพของคนดังหลายคนทีเดียว ก็อยู่กันเยอะๆงี้คงไม่เหงาเนาะ ขึ้นไปบนเนินก็ยังมีอีกค่ะ ข้างบนโน้นก็มีค่ะ ตรงนี้เป็นสุสานประจำเมืองออสโลก็เลยจะ ใหญ่ที่สุดแล้วก็ พื้นที่เยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ยที่เป็นหลุมฝังศพนะคะ ไม่มารบกวนค่ะ ขอแค่มาเยี่ยมชมเฉยๆ ก็ยังมีคนมาออกกำลังมาเดินเล่นแถวนี้นะคะ ก็คือคงไม่มีอะไรที่น่ากลัว เดินเดินไปนี่ก็มี หลุมฝังศพตลอดทางเลยค่ะ คือบางอันก็ทำ หินหน้าหลุมศพเล็กๆ แต่บางอันนี่ก็ทำเป็นโอเบลิสเลย ก็แล้วแต่ว่า คงแล้วแต่ความศรัทธาแล้วมั้งคะ อยู่ยังไงก็เสียชีวิตไปแล้วก็เอาแต่ตามฐานะก็พอ ตรงนี้ก็แน่นเลยค่ะ คือ แนวหลุมนี่ก็ ไม่รู้ว่า มีเขตชัดเจนหรือเปล่านะแต่บางทีก็ดูเหมือนกับบางจุดก็เล็กบางจุดก็ใหญ่นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน Telthusbakken นะคะ ก็เป็นถนนบ้านสวยอีกแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาชมว่า บ้านสไตล์ นอร์เวย์นี่จะเป็นยังไงนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมถนนบ้านสวยต้องอยู่ในที่ชันๆด้วย ตอนนี้ชมสวนข้างบ้านเขาไปก่อน เนี่ยค่ะ บ้านก็ไล่ลงมาตามเนินนะคะ ทาสีสวยๆ หลังก็ขนาดกระทัดรัด นะคะ ก็ลงเนินไปก็ชันทีเดียว บริเวณนี้เป็นพื้นที่ทำสวนค่ะ มันเป็นสวนที่มีเจ้าของเดียวหรือว่าหลายเจ้าของก็ไม่รู้นะคะ เพราะใหญ่มากเลย บ้านกระจุ๋มกระจิ๋มจริงๆหลังน้อยๆ อย่างนี้ก็แต่งให้สวยๆก็น่าอยู่นะคะ ชอบสวนของเขาจังเลย ขนาดเล็กๆนะ แต่ว่าปลูกได้หลายอย่างมากเลย น่าจะมีทั้งผักทั้งดอกไม้ เห็นแล้วได้ไอเดียว่าน่าจะไปทำสวนที่บ้านบ้าง ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวตรงนี้ค่ะ มายืนรอรถเมล์เห็นโบสถ์สวยก็เลยถ่ายมา โบสถ์ก็ชื่ออะไรนะเนี่ย ซายเจนหรือยังไงสักอย่างเนี่ย สวยดีค่ะ หลังโรงแรมมีแม่น้ำค่ะ ก็แม่น้ำนี่เขาก็มีฝายชะลอน้ำเป็นช่วงๆ น้ำก็จะใสอยู่พอสมควรแต่มันจะออกสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ ค่ะก็ดูแล้วสวยดีเลยเดี๋ยวมาเดินดูเล่นกัน ค่ะก็เดินมาถึงฝายชะลอน้ำนะคะแถวนี้ก็ มีน้ำไหลค่อนข้างแรงเลย ค่ะก็ ทาง ตรงไหนที่มีที่ให้เขาลงได้เหมือนเป็นหาดเนี่ยก็จะมีคนลงไปเล่นน้ำอันนี้ก็เป็นตึก ไม่รู้เป็นตึกอาคารสำนักงานหรืออพาร์ตเมนต์แถวนี้นะคะดูแล้วก็แปลกตาดีมีระเบียงยื่นออกมาแบบนี้ โรงแรมที่เราพักเนี่ยค่ะ Radisson Blu อยู่ชั้น 4 ค่ะ ด้านหน้าก็มี shopping mall เล็กๆ ขยันปิดเหลือเกิน shopping mall เนี้ยซื้อของไม่ค่อยได้เลย ค่ะนั่นน่ะจากตรงนั้นมาใช่ไหมคะก็มีน้ำตกเล็กๆอันนี้มันก็มี ขั้นชะลอน้ำอีก ถัดมานะคะก็แล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็น จุดน้ำตื้นให้ลงมาเล่นน้ำได้ค่ะ เนี่ยก็มองไปทางนู้นนะคะก็เป็นเหมือนเป็นป่าเลย น้ำที่นี่ในคลองก็ในแม่น้ำนี่ก็ใสพอสมควรค่ะคือมองเห็น พื้นด้านล่างแต่ว่าน้ำมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เหมือนกับว่ามันมีแทนนินจากใบไม้แบบนั้น ตรงนี้ก็เป็นชื่อย่านที่เราอยู่นะคะคือตามตัวหนังสือนะอ่าน นีดาเลน แต่ว่าคือฝรั่งเขาอ่านออกเสียงอีกแบบหนึ่งจำไม่ได้แล้วเป็นยังไง ก็แถวนี้เขาบอกแต่เดิมเคยเป็นย่านอุตสาหกรรมค่ะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นย่านที่อยู่อาศัยไปแล้วมีอพาร์ตเมนต์เยอะแยะเลย เดินล้อแม่น้ำมาเรื่อยๆตรงนี้ก็กลายเป็น park ไปแล้วค่ะ สวนกว้างเลยแล้วก็มีทางเดินอยู่รอบๆให้มาเดินออกกำลัง นี่ตรงนี้ก็เป็น สะพานไม้ ที่มีหลังคาแต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะเขาปิดไปแล้ว เนี่ยก็ไปดูเนี่ยลำธาร ก็ยังไหล คือเมื่อกี้มันมีเกาะ ขวางอยู่มั้งก็เลยเนี่ย น้ำก็เลยแยกออกเป็นสองทาง นี่เราก็เลือกเดินมาฝั่งหนึ่ง เขาก็มีป้ายให้ดูนะคะว่าแถวนี้เนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างอย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะว่ามี crawfish อยู่ในนี้ โอ้มีนกด้วย ตรงนี้ค่ะนกทำรังอยู่บนดิน บรรยากาศใจกลางเมือง ไม่ใช่ใจกลางเมืองสิออกแต่ว่าอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยค่ะ หายากนะจะเป็นอย่างนี้ ร่มเย็นสุขสบาย
แม่น้ำอย่างกับลำธาร
คือแม่น้ำเขาก็แบบ เหมือนลำธารหรือเหมือนคลองมากกว่า แต่นี่คือน้ำมันไหลๆนะคะ มันก็เลยไม่ เป็นอะไรล่ะ ไม่ใช่น้ำเน่า